มันคงไม่อายหรอกบีม ทำงานตากแดดตากลมขนาดนี้ หน้ามันคงจะกร้าน แล้วก็ด้านไปหมดแล้วแหละ
พูดยังไงก็ได้ให้เขายอมขายที่ให้เรา
ถามมันไปมันก็คงไม่รู้อะไร พวกโง่ถ้าสภาพอย่างแกเป็นเจ้าของที่ พวกฉันสองคนก็คงเป็นเจ้าของโครงการแล้วละมั้ง
นี่คุณบีมคุณวัน
ค่ะบอส
ผมมีโปรเจกต์สำคัญที่อยากให้พวกคุณสองคนทำ โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่ ผมอยากให้พวกคุณไปติดต่อซื้อที่ดินให้ผมหน่อย
ซื้อที่ดินไม่มีปัญหาค่ะ
เรื่องแบบนี้พวกเราถนัด
มันไม่ง่ายอย่างที่พวกคุณคิดหรอกครับ เจ้าของที่เขาห่วงที่ผืนนี้มาก ผมไปตามตื้อมาตลอดสองเดือนเขาก็ไม่ยอมขายให้ผมสักที ผมก็เลยต้องพึ่งพวกคุณสองคนนี่ไงครับ
เอออย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะ บอสให้ราคาเขาต่ำเหรอคะเขาถึงไม่ยอมขายให้
ผมเสนอราคาให้เขาไปยี่สิบล้านครับ
ยี่สิบล้าน แล้วทำไมเขายังไม่ยอมขายอีกล่ะคะ
ก็ผมบอกเลยไงครับว่าเขาห่วงที่ผืนนี้มากเพราะฉะนั้นพวกคุณสองคนจะต้องใช้วิธีโน้มน้าว พูดยังไงก็ได้ให้เขายอมขายที่ให้เรา เข้าใจไหม
ค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ วันกับบีมไม่เคยทำให้บอสผิดหวังอยู่แล้ว
เชื่อมือพวกเราได้เลยค่ะบอส
ดีมากผมไว้ใจพวกคุณนะ ทำให้เต็มที่แหละ
ค่ะบอส
อะไรเนี่ย นี่บีม เธอแน่ใจนะว่าเป็นตรงนี้อ่ะ
ฉันว่า น่าจะใช่นะ
บอสบอกว่ายี่สิบล้าน ที่ตรงนี้เนี่ยนะ แสนหนึ่งฉันยังไม่ให้เลย
นั่นสิที่กะโหลกกะลาแบบนี้บอสจะเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้
แล้วไอ้เจ้าของที่มันหายหัวไปไหนของมันเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ลองเดินไปดูตรงนู้นก่อน
อ่ะไปไป โอ๊ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
คุณคะ ฉันขอบอกก่อนเลยนะคะ ว่าฉันยังยืนยันคำเดิม ฉันจะขายที่ดินผืนนี้ ให้กับคนที่ฉันอยากขายให้เท่านั้นค่ะ ต่อให้คุณเอาเงินร้อยล้านมากองตรงหน้าฉัน ถ้าฉันไม่ขายก็คือไม่ขายค่ะ งั้นแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ คนดีๆหายากจริงๆ
ดูทางสิ โอ๊ยหญ้ารกๆเนี่ยโอ๊ยรองเท้าฉันเปื้อนหมด โอ๊ย ฉันยังไม่เห็นหัวใครสักคนเลย นี่แก พอจะรู้จักเจ้าของที่ตรงนี้บ้างไหม
คะ หูหนวกหรือไงพวกฉันถามว่าแกเห็นเจ้าของที่ตรงนี้ไหม
แล้วพวกคุณจะมาซื้อที่เหรอคะ
เอ๊ะเยนี่ ตอบไม่ต้องคำถามอีกแล้ว ฉันถามว่าเจ้าของที่ตรงเนี้ยอยู่ไหน
ฉันก็อยู่นี่แล้วไงคะ พวกคุณจะมาซื้อที่กันใช่ไหม
ฮะ แกว่าอะไรนะ
มันบอกว่ามันเป็นเจ้าของที่อะบีม
นี่ ถ้าสภาพอย่างแกเป็นเจ้าของที่ พวกฉันสองคนก็คงเป็นเจ้าของโครงการแล้วล่ะมั้ง
นี่เธอ เจ้านายฉันบอกมาว่าที่ตรงเนี้ยราคา ยี่สิบ ล้าน แต่ดูสภาพการแต่งตัวของเธอแล้วเนี่ย ยี่สิบ บาทจะถึงหรือเปล่าหรอก
เอาเร็วๆ รีบบอกมาว่าเจ้าของที่ตัวจริงอยู่ไหน ฉันไม่อยากมีปัญหา
พวกคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจนะคะ แต่ฉันนี่แหละ เจ้าของที่ตัวจริง
โอ๊ย ฉันละเบื่อจริงๆเลย พวกคนจนชอบทำตัวอวดรวย
แอบอ้างเป็นเจ้าของที่คนอื่นเขา ไม่อายบ้างเหรอ
มันคงไม่อายหรอกบีม ทำงานตากแดดตากลมขนาดนี้ หน้ามันคงจะกร้าน แล้วก็ด้านไปหมดแล้วแหละ
วัน ฉันว่าเราไปรอที่รถกันเถอะ ถามมันไป มันก็คงไม่รู้อะไร พวกโง่
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ เราไปกันเถอะ เสียเวลา โอ๊ย อะไรก็ไม่รู้ นัดเราไว้ก็มาช้า
ฮัลโหลค่ะบอส อะไรนะคะ เขากลับบ้านไปแล้วเหรอคะ ค่ะ งั้นบอสก็ส่ง location มานะคะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
มีอะไรเหรอบีม
เฮ้ย ก็เจ้าของที่นะสิ มันกลับบ้านไปแล้ว
ฮะ
แล้วบอสก็ให้เราตามเขาไปที่บ้านด้วยนะ
โอ๊ย อะไรเนี่ย ขายยากขายเย็นจริงๆ
โอ๊ย เออ ไปเถอะ รีบไป รีบไป โอ๊ย โอ๊ย ถึงสักที
เที่ยวไปโน่นเที่ยวไปนี่ ฉันหัวหมุนหมดแล้วเนี่ย
พวกคุณมากันแล้วเหรอ
อ้าว บอส บอสมาด้วยเหรอคะเนี่ย
ใช่ ผมก็จะมาช่วยพวกคุณอีกแรง ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ยอมขายให้เราอีกแล้ว
เอ้า ทำไมล่ะคะบอส
นั่นน่ะสิคะ พวกเรายังไม่ทันคุยกับเขาเลยนะคะ
เอ้า นี่ยังไม่ได้คุยเหรอ ผมนึกว่าพวกคุณคุยกับเขาแล้วซะอีก
ไม่เจอนะคะบอส
ใช่ค่ะ ไม่เคยเจอเลย
เคยสิคะ เพิ่งเจอกันเมื่อกี้ ลืมกันแล้วเหรอคะ
นี่แกเข้ามาได้ยังไงเนี่ย
นั่นน่ะสิ บอสคะ ที่พวกเราไปเจอ ก็มีแต่ยายนี่นี่แหละค่ะ
สองคนนี้เขาเป็นพนักงานของคุณเหรอคะ คุณปีเตอร์
ใช่ครับคุณลูกหมู
บอสคะ บอสไปเรียกมันว่าคุณทำไมคะ
ใช่ค่ะยายนี่มันเป็นแค่คนจนที่แอบอ้างเป็นเจ้าของที่ดินนะคะ
แอบอ้าง แอบอ้างอะไรของพวกคุณ
คุณปีเตอร์คะ พนักงานของคุณเขาหาว่าฉันไม่ใช่เจ้าของที่ดิน ผืนที่คุณอยากได้ยังไงล่ะคะ
คุณวัน คุณบีม คุณทำอะไรของพวกคุณเนี่ย พวกคุณรู้ไหม ว่าคุณลูกหมูเขาเป็นเจ้าของที่ดินผืนนั้นจริงๆ
เจ้าของที่ดิน
ใช่ ทีนี้พวกเธอจะเชื่อฉันได้หรือยัง
ผมให้พวกคุณไปคุยเพื่อให้เขายอมขาย แต่นี่คุณกลับไปดูถูกเขา เขาคงจะยอมขายให้ผมหรอก
บอสคะ พวกเราขอโทษค่ะ พวกเราไม่รู้
ใช่ค่ะ ใครจะไปคิดคะว่าแต่งตัวแบบนี้จะเป็นเจ้าของที่ ยี่สิบ ล้าน
คุณปีเตอร์คะ ฉันคงไม่ขายที่ให้คุณแล้วค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะคะ
เออคุณลูกหมู ลองคิดดูอีกทีเถอะนะครับ
ไม่แล้วค่ะ ฉันรับไม่ได้กับนิสัยแย่ๆของพนักงานคุณ อ๋อ ฉันจะบอกอะไรให้อีกอย่างนะคะ จะรวยหรือจะจน มันก็คนเหมือนกัน การแต่งกายมันวัดฐานะใครไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าเที่ยวดูถูกใครไปทั่ว เดี๋ยวเขาจะหาว่าไม่มีใครสั่งสอน เชิญพวกคุณออกไปจากบ้านฉันได้แล้วค่ะ ไปสิคะ
พวกคุณสองคนกลับไปเจอผมที่บริษัท เรามีเรื่องต้องคุยกันอีกยาว
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอ
บอสคะบอส บีม จะทำยังไงดีอะบอสไล่เราออกแน่เลย
ให้ชีวิต
จะทำยังไงได้ล่ะแกโดนไล่ออกฉันก็โดนไล่ออก
ต่ำต้มให้บาทมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลายเพราะน้ำลายของเธอให้ชีวิตเธอแหลกเหลวอย่าได้เจอสุขใจที่เธอเคยคิดร้ายขอให้ได้พบเจอให้กรรมตามติดทันที่เธอนั้นคิดแล้วขอให้ดิ่งลงเหว
โอ๊ย